ก็สำหรับดราม่าวันนี้คือกิจกรรมวาเลนไทน์ rerun เนาะเพื่อนๆ ใครที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวสรุปให้อีกทีหนึ่ง คือเราช่องเรานะครับ ทราบกันอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงทราบกันอยู่แล้วว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ในการ drop ของเนี่ยน้อยลงเป็นอย่างเห็นได้ชัด ทราบกันอยู่แล้วนะเออก็คือตัวของกิจกรรม สี่ อย่างนี้ที่เราใช้โอดินในการเผาแล้วก็จะได้ของกิจกรรม แต่ก่อนวันวันแรกคือเมื่อวานวันที่ สิบสอง เนี่ยนะครับ เราเผาแล้วเนี่ยนะครับ มันจะได้เยอะมาก ได้เยอะจนคือครบอะนะครับ ถ้าใครเผาตั้งแต่วันแรก day one ตั้งแต่เซิร์ฟเปิดตีห้าตอนเช้าเมื่อวานเนี่ย เราจะได้ครบแล้วในการแลกของพวกนี้นะครับ ถ้าเผาไปสักสองหมื่นผมว่าได้ครบเลยนะครับแลกจนครบยกเว้นไอสัตว์ขี่อย่างเดียวนะที่เหลือได้ครบหมดได้เยอะมาก ได้เยอะมาก เยอะมากจริง ๆ นะครับ ส่วนเมื่อวานนะครับที่ผมทำคลิปไปนะที่ผมลองเผาไป สองพัน ตอนประมาณหกโมงเย็นเมื่อวานเนี่ยผมได้คาริสเบิร์ก สองพัน เนี่ยได้ประมาณนี้ อ่าได้ประมาณนี้นะซึ่งมันก็ลดลงแล้วนะจากตอนเช้าที่เพื่อนๆเผากันเพราะผมไปเทียบกับคนในช่องเราเนาะสมาชิกก็มีการแชร์กันอยู่แล้วว่าเผาอะไรดีอะไรเงี้ยตัวอะไรดี คือมันน้อยลงไปแล้วอะนะไม่เท่ากับที่เพื่อนๆเผาตั้งแต่เช้า และมาวันนี้นะครับคือวันที่ สิบสาม เผาอีกนะครับ สองพัน เหมือนเดิมคาริสเบิร์กนะครับ น้อยลงไปจากเมื่อวานที่ผมเผาตอนเย็นอีกนะครับ เป็นประมาณ สาม เท่านะครับ อัตราส่วนคือ สาม เท่าเลยคือเป๊ะๆเลย สาม เท่านะครับเนี่ยแปดสิบเจ็ด สองเจ็ดแปด สามสิบเจ็ด หนึ่งสี่ห้า ยี่สิบห้า ห้า และเก้าเป็น ยี่สิบเจ็ด นะครับ สอง สาม เท่าอ่ะคือหายไป สาม เท่าจากที่น้อยลงอยู่แล้วนะจนสุดท้ายพอมันเริ่มโป๊ะแตกมากขึ้นนะครับ <laughs> คนเริ่มรู้แล้วนะมันก็เราก็ไม่ได้โง่ถูกป่ะเนาะมันได้น้อยลงอย่างเห็นเห็นได้ชัดอะอย่างที่แบบจับต้องได้รู้สึกได้แบบรู้สึกเลยแหละนะครับจนมีโพสต์นี้ประกาศออกมานะครับ ในเกมออกมายอมรับแล้วนะครับว่ามีความผิดพลาดจริงๆนะครับเออมีความผิดพลาดจริงๆนะครับก็คือโพสต์นี้นะครับหนึ่งชั่วโมงที่แล้วนะครับก็คือออกมาแถลงการเกี่ยวกับกิจกรรมวาเลนไทน์ rerun นะครับ Why is the probability of the drop material so high yesterday but so low today ก็คือผมเอาเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะ ภาษาไทยก็มีแล้วนะครับ ก็คือความทำไม drop rate drop ของของการกิจกรรมนี้มันถึงได้เยอะเมื่อวานแล้ววันนี้ได้น้อยมาก so low แบบไม่ใช่ low ธรรมดา very low จากการตรวจสอบแล้วนะครับ ก็คือมันมีบั๊กมันมีบั๊กมันเขายอมรับนะว่ามันมีบั๊ก It was found that there was a bug เนี่ย drop material event launch at the beginning มีบั๊กตั้งแต่กิจกรรมเริ่มต้นเลย ตั้งแต่กิจกรรมเริ่มขึ้นมา แล้วก็ บั๊กอันเนี้ยส่งผลต่อผู้เล่นทุกคนในเกมนะครับ all player participation นะ แล้วก็เรามีการเร่งแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิม ซึ่งคำว่าเหมือนเดิมกับ บั๊กเราไม่รู้เลยนะครับว่า เท่าไหร่ถูกไหม <laughs> ว่าว่ามันจริงๆมันต้องเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมมันก็ไม่รู้ซึ่งมันเป็นตัวเลขในอุดมคติตัวเลขในวิมานอากาศนะว่าเออ normal คือเท่าไหร่ล่ะ ใช่ไหมมันเหมือนมันจับต้องไม่ได้เหมือนเดิมอะคือมันแค่ยอมรับว่าเออมันมีบั๊กซึ่ง rate มันเป็นยังไงก็ไม่ไม่รู้นะครับ เออ normal คืออะไรอะอะไรคือ normal อะไรที่เขาเรียกว่า normal ใช่ไหม but I'm sorry for not informing นะครับก็คือขอโทษด้วยที่ไม่ได้บอกไม่ได้ประกาศออกไปใน ในทันท่วงที นะครับแล้วก็ขอบคุณที่เข้าใจ <laughs> ขอบคุณที่เข้าใจแล้วขอบคุณที่เรากระตือรือร้นในการดูว่ามันเป็นบั๊ก การแก้ไขของเขาคืออะไรครับ คือแก้ให้มัน drop น้อยลง drop ยากขึ้น ผมบอกได้เลยว่าร่วมๆเลยนะสิบเท่า drop rate ลดลงไปเนี่ยสิบเท่าได้นะครับ อ่าประมาณนี้ข้อแก้ไขคือปรับ drop rate ยากขึ้นสิบเท่า ส่วนชดเชยอะไรไม่มีนะ ยังไม่มีในตอนนี้เวลานี้ที่เราคุยกันอยู่ไม่มีการชดเชยอะไรใดๆทั้งสิ้น นะครับเบ็ดตกปลายังไม่ให้ยังไม่แจก ซึ่งไอ้โพสต์อันนี้นะครับมันเป็นหลายครั้งแล้วตั้งแต่ชุบสิบห้าวิเนาะ คือพอมันมีดราม่าหรือมันมีการที่เราจะต้องไปด่าเกมหรืออะไรเงี้ย มันจะแฝงด้วยโพสต์เดียวกันก็คือโพสต์ กิจกรรม แทนที่จะแยกโพสต์ถูกไหมมันเอาโพสต์ ที่มีการทำกิจกรรมมารวมกับการชี้แจงว่ามันคือบั๊กยอมรับว่าเป็นบั๊กมันแปลว่าอะไรก็มันก็แปลว่าไอ้คอมเมนต์ใต้โพสต์เนี้ยมันก็จะรวมไปถึงสองอย่างด้วยกันก็คือคนที่เข้าร่วมกิจกรรมก็คือโพสต์ ยู ไอ ดี ของตัวเองเพื่อที่จะเอาของรางวัลกิจกรรมที่เขาโพสต์นี้ แล้วก็มีโพสต์ที่ด่าเกมถูกไหมว่าเฮ้ยทำไม ถึงปล่อยให้มันเป็นแบบนี้เกิดขึ้นซึ่งหลายครั้งแล้วถูกไหมอันนี้เราน่าจะชินกันแล้วแหละนะชินไหมไม่รู้นะซึ่งโพสต์เนี้ยต่างประเทศเนี้ยมีสเตลลิสไปโพสต์ไปเมนด้วยลองไปอ่านกันในโพสต์ได้นะส่วนผมนี่ตอนแรกก็ว่าได้แน่ๆ ตอนนี้ก็เหมือนจะไม่ได้แล้วนะครับอืมอ่ะประมาณนี้นะ เออ ก็นะ ROX ที่เรารัก